คอนเสิร์ต เสียงจริง ตัวจริง รวมรุ่น สนับสนุนโดย
คิดถึงรอบ blind audition ครับ คิดถึงรอบ battle ครับ แล้วก็คิดถึงโค้ชทั้ง สี่ คนครับ
คิดถึงความรู้สึกเวลาเราแบบเราเวลาเราอยู่ตรงนั้น เวลาแสงไฟสาดส่อง เราอยากไปมีความรู้สึกนั้นอีก เพื่อเติมไฟให้กับตัวเองอีกอะไรอย่างเงี้ย
ย้อนกลับไปมองไงก็ก็ก็มีความสุขครับ มันเป็นครั้งเดียวในชีวิตครับ
ทั้งวันทั้งคืน ตอนตื่นและก่อนนอน ตอนไปสอนและตอนไปเรียน เออ คิดถึงเยอะครับ คิดถึงตลอดเวลาครับ
ศิลปิน The Voice ทุกคนคิดถึงเวที The Voice มาก ๆ ครับ
โหดีใจมากที่มันเหมือนเป็นคอนเสิร์ตรวมรุ่นน่ะนะครับ
มันกลับมาหมดเลยอ่ะแล้วมันก็กลายเป็นเรากลายเป็นเด็ก สิบหก ตอนนั้นเหมือนเดิม
รู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน ผมเชื่อว่าคนดูดูอยู่ก็คงจะรู้สึกเหมือนกันนะว่าเฮ้ยคนพวกนี้เคยให้ความสุขกับเขา เคยเป็นเพื่อนเขา
เหมือนได้กลับบ้านมาเจอครอบครัวอะไรเงี้ยครับเวลาที่เราไปทำงานต่างจังหวัดมานานๆแล้วก็กลับบ้านมาเจอเพื่อนอย่างเงี้ย
คอนเสิร์ตเสียงจริงตัวจริงรวมรุ่นเนี่ยเป็นคอนเสิร์ตที่น่าภาคภูมิใจนะของคนเป็น The Voice
ก็ผมว่าแค่เอานักร้องทั้ง สามสี่ ซีซั่นไปร้องนี่มันก็พิเศษมากแล้วนะครับ
สิ่งที่พิเศษที่สุดนะครับสำหรับคอนเสิร์ตนี้คือการ Battle แต่ไม่ใช่ Battle ธรรมดานะครับ เป็นการ Battle ข้ามรุ่น ข้ามทีม
ก็ถึงแม้ว่าจะเป็นสนามไม่ได้สนามประลองที่ใหญ่โตมโหฬารแต่ผมว่าอบอุ่น หาดูไม่ได้หรอก วันนี้จัดมาให้แล้วครับผม
เพลงเล็ก ๆ น้อย ๆ ครับ พี่ข้าวโพดก็เป็นคนที่เวลา perform on stage เป็นคนที่มีเสน่ห์มากแล้วร้องลูกทุ่งเก่งด้วย
ได้ดูนนท์ร้องมาตั้งแต่ตอนนนท์มา blind audition นะคะ แล้วก็รู้สึกประทับใจไม่เคยคาดฝันเลยว่าจะได้มีโอกาสมาร้องกับนนท์นะคะ
เรามีกันแค่เพียงสองคน อยู่มาจนเราเข้าใจกันดี
มาเอาข้าวโพดผมไปได้ยังไงครับผมใครอนุญาตให้น้องนนท์เอาน้องข้าวโพดไปร้องด้วยเนี่ยหนุ่มๆทั้งประเทศต้องอิจฉาผมว่าสาวๆทั้งประเทศต้องอิจฉาน้องข้าวโพดอีกเหมือนกันที่ได้ร้องกับน้องนนท์
เป็นหนุ่มที่ราศีจับขึ้นเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งที่ผมเห็นเข้ามาตั้งแต่ใน Blind Audition เขาดูดีขึ้นเยอะมากเขาร้องเพลงดีขึ้นเยอะเขามีพัฒนาการที่เห็นได้ชัดมาก
คือด้วยความที่จังหวะเราเปลี่ยนด้วยครับเรามีการ rearrange ใหม่สนุกดีฮะเหมือนเป็นการทำกะเพราไก่แต่แบบว่าเปลี่ยนวัตถุดิบใหม่หมดเลยซึ่งมันสนุกดี
เล็กๆน้อยๆเราก็ยอมกันไป
ความจริงในใจยังโกรธ เล็กๆน้อยๆเราก็ยอมอภัย
ใจจริงนั้นกลัวเป็นโสด รักเรามันคงจะเป็นอย่างนี้เพราะมีกันอยู่สองคน เรามีกันแค่เพียงสองคน อยู่มาจนเราเข้าใจกันดี บางครั้งรักก็ต้องมีเรื่องที่กวนใจ
เราก็มีแค่เพียงสองคน อยู่ทนจนคนสงสัย ว่าเราทำไมทนไหว รักกันอย่างไรทั้งที่ชอบโกรธกัน เล็กๆน้อยๆเราก็ยอมกันไป ความจริงในใจยังโกรธ เล็กๆน้อยๆเราก็ยอมอภัย
ใจจริงนั้นกลัวเป็นโสด รักเรามันคงจะเป็นอย่างนี้เพราะมีกันอยู่สองคน รักเข้าใจกันรักและผูกพันมีด้วยกันสองคน หนักเบาแค่ไหนพร้อมใจจะทน ให้กัน เรารักกันมานานก็ยังเหมือนเดิม อ่ะเดี๋ยวมีกิจกรรมมาให้ร่วมกันนิดนึงนะครับผม
มา
อ่ะโห โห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  เยี่ยมมาก ใครมีมะกรูด ใครมีลูกสาว
มาแลกลูกเขย
เอาวะเอาเอ๋
ลูกเขยกองยาวตะละลา
อ่ะหุย อ่ะโห ขอบคุณมากครับผม
เล็กๆน้อยๆเราก็ยอมกันไป ความจริงในใจยังโกรธ เล็กๆน้อยๆเราก็ย
มอภัย ตัวเป็นโสด รักเรามันคงจะเป็นอย่างนี้ถ้ามีกันอยู่สองคน รักเรามันคงจะเป็นอย่างนี้ถ้ามีกันอยู่สองคน
วันนี้ผมมา battle กับน้องหน่อยแน่ครับ ความสามารถน้องเขาเยอะมากจริงๆ เราเห็นแล้วเราปลื้มเขามาก
เพลงใจหายไปเลย แต่ว่าจะได้ยินในเวอร์ชั่นของหน่อยแน่กับพี่กบ
ใจหายไปเลยหายไปในอากาศ กบเนี่ยเขาจะเป็นศิลปินที่อยู่ในเพลงเป็นคนเดียวนะจริงๆนะที่พี่มั่นใจมากว่าไม่ห่วงคนเนี้ยจริงๆแล้วหน่อยได้เป็นเด็กที่รั่ว ซนหน้าตีเวลาร้องเพลงเนี่ยเราจะรักในความที่แบบ อินของเขาฟ้าถล่มดินทลายอะไรเขาจะไม่สนอะไรทั้งนั้น เขาจะอยู่ในเพลง
ตื่นเต้นขนาดนี้เนี่ยหน่อยก็ไม่พลาดที่จะมีของขลังใหม่แล้วนะคะ เป็นคนมากับดวงนะคะ นี่ค่ะ เขาเรียกว่า กบคาบเหรียญพลอยพีไนท์ค่ะ ร่มเย็นสงบร่มเย็นนะคะ ก็อาจจะทำให้หน่อยแบบ คลายความกังวลได้หน่อยนิดนึง
เธอ ไม่เคยบอก บอกให้รู้เรื่องราวในใจ
เธอ ไม่เคย เปลี่ยน ปล่อย ฉัน ให้เดา ให้หวั่นไหว อยากจะเจอทุกวัน
ได้แต่ส่งสายตา แล้วก็เพียงแค่หวัง ในใจ
อยากได้ยินสักคำ
อยากให้บอกสักที
คิดกับคนคนนี้ยังไง
ใจหายไปเลยหายไปในอากาศ ลอยไปกับสายลมไปสู่ความเหงา ใจหายไปเลยเหลือเพียงความว่างเปล่าฉันไม่ต้องคอยต่อไป แต่พอเธอพูดมาออกจากปากของเธอฉันก็เป็นเหมือนเหมือนใครๆ
แค่อยากเจอทุกวัน แค่ได้ส่งสายตา ไม่ได้มีความหมายอะไร
ใจหายไปเลยหายไปในอากาศ ลอยไปกับสายลมไปสู่ความเหงา
ใจหายไปเลยเหลือเพียงความว่างเปล่าฉันไม่ต้องรออีกต่อไป
ใจหายไปเลยหายไปในอากาศ ลอยไปกับสายลมไปสู่ความเหงา ใจหายไปเลยเหลือเพียงความว่างเปล่าฉันไม่ต้องรออีกต่อไป โอ้ ใจหายไปเลยเหลือเพียงความว่างเปล่าฉันไม่ต้องรออีกต่อไป ฉันไม่ต้องรอ อีกต่อไป
สำหรับเพลงที่จะร้องวันนี้นะครับก็คือเพลงชื่อว่าเพลงลมหายใจของความคิดถึง
แต่พอไม่นานรักก็ผ่าน ก็บัด
พละเป็นคนที่ร้องเพลงสื่ออารมณ์ได้ดีมากโน้ตดีไซน์หรืออะไรต่างๆเนี่ยคือพละเป็นคนที่ทำให้เราเซอร์ไพรส์ได้ตลอดเวลานะครับ
หากเธอยัง จำเพลงนี้ได้
ผมจะพาเพลงนี้กลับมาให้ทุกๆคนได้ยินอีกทีว่าเพลงนี้ทำไมถึงชื่อว่าเพลงลมหายใจของความคิดถึง
ก็มีสักครั้งในชีวิตหนึ่ง จะซาบซึ้ง กับหัวใจ อ่านบทกลอน แล้วร้องไห้ ฟังเพลงได้ ตลอดคืน โอ้ โอ้ อยากมีความรักเป็นที่พึ่ง เฝ้าคิดถึงคนชอบพอ ค่อยค่อยสานค่อยค่อยต่อ ก็เป็นรักหนักแน่นจริง ลม ลมหายใจ ความคิดถึง หากความรักเป็นเหมือนลม คงพร่างพรม อยู่ข้างเธอ เฝ้ารอคอยเสียจนเกิด คิดถึงเธออย่างจริงจัง แต่พอไม่นานรักก็ผ่าน ระบัด เหมือนลมพัดเลยผ่านไป หากเธอยัง จำเพลงนี้ได้ นี่คือลมหายใจของความคิดถึง ลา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  ลา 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 แต่พอไม่นานรักก็ผ่าน ระบัด เหมือนลมพัดเลยผ่านไป หากเธอยัง จำเพลงนี้ได้ นี่คือลมหายใจของความคิดถึง ลาลาลา ลา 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 ลม ลมหายใจความ คิดถึง